วันนี้จะต้องสนุกแน่ๆเลยล่ะ เฮ้ยนี่มองทางหน่อยสิวะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิอแมนด้าว่าไงยายเนิร์ดขวางทางฉันฉันอยากจะได้ใบปลิวเนี่ย ปีนี้จะต้องเป็นสาวฮอตเข้าใจไหม อย่างนั้นเหรอไม่ฉันไม่ยอมหรอก ฉันว่าฉันรู้แล้วว่าต้องทำไงใช่แล้วล่ะ อ้าวขอสระผมสักหน่อยนะ ใส่แชมพูลาเวนเดอร์ดีกว่า
Wow!
แล้วก็ล้างออกมาเลย เฮ้ยดีนี่นะอ๋อสิวอะ
Hmm?
กำจัดให้หมดเลยใช่แล้วใส่ cleansing แล้วก็ใส่โฟมล้างหน้าเลย เขายังชั่วเอาเจ้าสิวออกไปเลย แม่เนี่ยชอบมาร์กหน้านะ ว้าวรู้สึกดีเป็นบ้าเลยถ้างั้นก็ขอดึงหน่อยแล้วกันนะ นี่ช่วยแปรงฟันให้หน่อยสิ ขอแค่หูด้วยได้มะ ตัวไหนคืออย่าแหยงกันนะ ข้อ B เก่งมากเลย ต่อไปเลยนะ ขอเป่าหน่อยสิ แล้วก็หวีผมด้วย เฮ้ยดูดีเหลือเกินนะ แล้วต่อไปคือ ก็ดูดีนี่นาเจ๋งไปเลย ถูกไหมล่ะ ไม่ละ ฉันไม่ชอบแบบนี้เลย
Oh no.
ว้าวดูดีจังเลยแฮะ
Wow.
สีอะไรเป็นสีประจำเจ้าฉุนเฉียว แงอยู่แล้วสีแดงไงล่ะ โอเคไปต่อเลยแต่งหน้าสินะ นี่ยังไงก็ใส่รองพื้นให้ด้วยล่ะ ทำให้กลมกลืนทีนะ ใช่แล้วปะแก้มซะหน่อย ขอสีฟ้าหน่อยได้ปะ แล้วก็ขอไฮไลท์หน่อย ดูดีเลยนะเนี่ย ใช่แล้ว
Wow.
แน่นอนเราจะต้องปัดมาสคาร่า
From the nerd, you're now pale, yeah. Use glow powder to highlight your skin. And he will notice you miss the light. He will admire
ใส่ลิปหน่อยมะ
the light. You're unforgettable, girl, yeah. He'll see you best, baby. No matter what happens, he will be with you again.
แงอยู่แล้วต้องใส่กลอส แล้วก็เขียนคิ้วหน่อย ลุคนี้ดูแบดดีอะนะ คนไหนคือเพื่อนในจินตนาการของไรลี่ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ C ใช่ขอทำทรงผมหน่อย
Huh?
โอ้แบบนี้ไม่โอ ไม่โอเลยนะ ฉันไม่ได้แต่งคอสเพลย์ เอ๊ะก็ดูดีนี่นา เอ๊ะหรือว่าเราจะใส่ไฮไลท์เพิ่มดี ดูดีมากเลยล่ะ เอ๊ะจุดไหนที่ต่างกันนะ ใช่แล้ว เก่งมาก เย้ต่อไปเลย ไม่โอ No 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 no. เหมือนคุณป้าเลย
No.
แบบนี้ก็ไม่
No.
ว้าวดูดีเข้ากับฉัน เลือกได้เข้าท่าเลยนี่นา อีกครั้งหนึ่ง
Wow!
แล้วก็ดาว เฮ้ยนั่นใครอะ เย้เจอแล้วเศร้าซึม ทำเล็บกันมะเร็ว โอเคล้างสบู่เลยนะให้มันสะอาด ทีนี้ก็ตัดเล็บ แงอยู่แล้วก็ต้องตัดใบเล็บอะนะ มาใส่กาวกันนะจ้าเพื่อนๆ ลองเอามาสีหนึ่งสิ อ้าไม่ ฉันไม่ชอบอันนี้ สีเหลืองก็ไม่โอ ใช่สีฟ้า
Yes!
ดูดีเลยทำแพทเทิร์นมา สวยมากเลย คนไหนคือตัวละครใหม่ แงอยู่แล้วข้อ A หวัดดีอแมนดาอะไรของแกอย่ามาทักฉันนะ ฉันว่าฉันชนะแล้วนะเธอคงตกกระป๋องไปแล้วฮะโว้ยใครอะสุดยอด นี่คือรูปถ่ายหนังสือรุ่นของฉันดูดิ จากเด็กเนื้อธรรมดากลายเป็นสาวแซ่บแบบเนี้ยทำได้ปะ แล้วเพื่อนๆชอบชุดอื่นอีกไหมอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ